แหม่เขาฉลอง เก้า ปีจัดเต็มจริงๆนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวกรวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้ก็ อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับก็เหมือนจะเป็นอีเวนต์ฉลองครบ เก้า ปีนะครับ Anniversary นะฮะ เก้า ปีเกมเศรษฐีนะครับแจกตัวละครเอลโลนี่อ่ะแจกผู้พิทักษ์แห่งดวงดาว เอลโลนี่ฟรีๆอ่ะโอ้โหแบบแล้วเป็นตัวฟรีที่มี buff ด้วยโอ้โหแล้วก็นี่ฮะตัวละครใหม่นะครับสายลบสุดแกร่งอีกแล้วนะครับผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวลูเซียโอเค นี่ฮะรับมาแล้วเรียบร้อยนะครับอีโวผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวอัพเต็มติด buff อีกต่างหากนะฮะโอ้โหแบบ มันดีจริงๆนะฮะ เรียบร้อยโอเค ก็ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะครับอ่ะเริ่มจากการไปดูอ่า ตัวละครใหม่กันก่อนนะครับอ่ะ โหมาถึงก็ขายเลย ผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวอโลนี่นะครับเมื่อตกไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตั้งวงเวทนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าตัวเรานะครับเดินผ่านวงเวทนะครับหรือว่าไปเหยียบวงเวทก็คือได้แลนด์มาร์คเพิ่มภายในแถวนะครับก็ skill ของเอลโลนี่นั่นแหละเออแล้วก็เมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คนะครับหรือก่อสร้างโดยตรงมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มค่าผ่านทางคูณในทีมที่เลือกนะครับหลังจากนั้นสร้างเป็นแลนด์มาร์คอัตโนมัติและเรียกสุ่มฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือเป็น skill ล้มละลายของเอลโลนี่นั่นเองนะฮะ skill ที่สองนะครับเมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นของฉันสอง turn นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นยกเว้นค่าผ่านทางและทาสีอัตโนมัตินะครับไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็เมื่อทอยเต๋านะครับเลือกหน้าหลังนะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทอยเต๋าเลือกหน้าหลังโคตรเยอะนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับตำนานผู้พิทักษ์ดวงดาวเอลโลนี่คือ เป็นตัวเดียวเลยนะที่ตำนานปั๊บแล้วมี skill เพิ่มขึ้นมานะครับ skill เพิ่มขึ้นมาก็คือเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ว่าง โคตรดี คือแบบ ได้ทอยแบบสองรอบอ่ะเออประมาณนั้นนะครับแล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งวงเวทโอ้โหจาก เจ็ดสิบห้า มันเพิ่มเป็น เก้าสิบ แล้วก็เมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คโดยตรงมีโอกาส แปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกฝ่ายตรงข้ามโอเค ก็เมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผมก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจาก แปดสิบ เนาะเปลี่ยนแลนด์มาร์คของฉันสอง turn แต่ข้อเสียของมันคือมันใช้ได้แค่ทีเดียวอ่ะเออมันต้องคิดดีๆนะครับเพราะว่าตัวนี้มันทาสีออกแค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อทอยเต๋ามีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอยและ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปในระยะทอยเต๋าโอ้โห มันจะโหดไปไหนอ่ะเอ้ยตัวนี้โคตรดีจริงๆดีมากเลยนะครับถ้าใครที่แบบว่ายังหาสายวิกไม่ได้นะตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอีโวผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวลูเซียนะครับเป็นการยำ skill นะครับแต่บอกเลยว่ายำ skill โคตรดีเลยนะอ่ามาดูกันนะครับ skill แรกนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้ตกยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์แสงจันทร์กับฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn เอฟเฟกต์แสงจันทร์คือเอฟเฟกต์อัญมณีของไกอา เออนะคือถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมาตกยังพื้นที่ของฉันนะฮะมีโอกาสใช้เอฟเฟกต์แสงจันทร์เลยโคตรดีนะครับแล้วก็เมื่อฉันอยู่บน landmark ตอนจบ turn มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตั้งหนามน้ำแข็งโอเคอันนี้ก็ตามนั้นนะฮะ บน landmark ที่มีของฉันทั้งหมดก็คือเป็น skill หนามน้ำแข็งโอเคครับอันนี้เข้าใจง่ายนะครับอีกอันนึงนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของเรามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำลายเต๋าฝ่ายตรงข้ามสอง turn โอ้โห มันเป็นการยำ skill แต่เป็นยำ skill ที่ดีโคตรๆเลยนะครับอ่ะ skill ที่สองนะครับเมื่อตกพื้นที่ใดก็ได้อ่าเมื่อตกไปยังพื้นที่ใดก็ตามเลยนะพื้นที่ใดก็ตามเลยนะครับ ที่มีการก่อสร้างอาคารมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนกับฝ่ายตรงข้าม โซ่ตรวนอ่ะเป็น skill ที่น่ารำคาญที่สุดนะฮะ โอเค และ สุ่ม ย้ายพายุทรายนะครับก็คือบังคับฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนนะครับแล้วก็เราไปตกยังพื้นที่ที่เราเลือกนะครับต้องเป็นพื้นที่เราด้วยนะอ่าแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสองครั้งในหนึ่ง turn มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปยังเกาะร้าง คือมันเป็นการยำ skill ที่ดีอ่ะโคตรดีอ่ะแต่ว่า ตัวหลักผมอาจจะไม่ทำไว้เพราะเอาตรงๆนะ เอ่อตัวนี้อาจจะสู้ฮารยองไม่ไหว <laughs> นะอาจจะสู้ฮาเอ้ยไม่ใช่ฮารยองดิ อ่ามันคือเอาไอ้เหี้ยตัวใหม่กูลืมอีกแล้วนั่นแหละตัวใหม่นะครับมันสู้ไม่ไหวนะฮะ แต่ดีเอาจริงๆนะตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ buff อัปเกรดอนุบิสนะครับผู้พิพากษาอนุบิสกลับมานะครับผมโอเคมีจี้เครื่องรางใหม่เข้ามานะครับเป็น link monster สาวตำนานนะครับอันนี้ก็คือใส่ได้เฉพาะผู้พิทักษ์เอโลนี่นะครับเท่านั้นนะครับก็คือทุกการทอยเต๋ามีโอกาส สี่สิบ ชาร์จโล่ซูเปอร์นะครับแล้วก็เมื่อสร้างอาคารครบสามหลังมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังจุดสตาร์ทนะครับผมรับเงินเดือนเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเลน monster แค่มีชาร์จโล่ไม่ได้มีอะไรเลย นะฮะ แล้วก็หมวกครบรอบ เก้า ปีนะครับผมหมวกสายรุ้งนะฮะเพิ่มความแม่นยำคุมเต่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากสอง turn บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกัน skill บังคับย้ายและตรวจจับของฝ่ายตรงข้ามสอง turn ถ้ามีหมวกไทเทเนียมหมวกนี้ก็ข้ามครับ เค้กชบอ่าเค้กครบรอบนะครับผมอันนี้เป็นเป็นเค้กครบรอบนะครับอ่าเมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานและทาสีสอง turn โอ้ยดีอยู่นะครับแล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางย้ายหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการสองครั้งโอเค แล้วก็จี้ครบรอบเก้าปีนะครับแมวเก้ารอบนะครับก็คือเมื่อก่อสร้างอาคารครบสามหลังมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนเก้าครั้งโอ้โหนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม โอ้โห แล้วก็มี skin เสริมด้วยนะเมื่อมาถึงเกาะร้างมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยก เอาหนีออกจากเกาะร้างนี่ถ้าใครติดเกาะนะโคตรสวย นะครับแล้วก็มีอัญมณีมาใหม่นะครับสามเหลี่ยมอสถานะเก้าอันนี้น่าจะขายหมดไปแล้วเออ นะครับอันนี้สามเหลี่ยมอันนี้เป็นของผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวเอโลนี่ผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวเอโลนี่นะครับแล้วก็เป็น limited นะครับ อัญมณี skin นะครับผู้พิทักษ์อัญเชิญเอลโลนี่นะครับ อันนี้เป็น skin เลยเหรออ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับก็คือมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับเฉพาะ อีโวผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวเอลโลนี่เท่านั้นแล้วก็มีอัญมณีผู้พิทักษ์ ผู้พิพากษาอนุบิสนะครับผมเข้ามานะครับก็คือใน turn ของฉันเมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มและเคลื่อนย้ายทันที ก๊อปอนุบิสเนี่ยก๊อปอนุบิสธรรมดามาซึ่งโหดกว่า นะครับผมโอเค เมื่อ login ในระยะเวลาที่กำหนดนับลูกบาศก์ท้าทาย เก้าสิบเก้า หนึ่งครั้งในระยะเวลา ซึ่งลูกบาศก์จะมีอีโวผู้พิทักษ์อ๋ออันนี้ก็คือน่าจะรับกันแล้วแหละ เออก็ไม่มีอะไรนะครับ login รับตามกำหนดนะครับวันที่เจ็ดนะครับรับก๊อปปี้ระเบิดนะครับแล้วก็ตาประทับ วันที่แปดหมัดปืนวันที่เก้ารองเท้า drop นะครับวันที่สิบโดนก๊อปปี้วันที่สิบเอ็ดหมวกอาร์คชิลอันนี้ก็คือสามวันนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวไอ้ทุย ผู้ผู้พิทักษ์ดวงดาวนี่กูดู Fairy Tail มากไปเนี่ยเออ ผู้พิทักษ์ดวงดาวนะครับผมผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซียคือตัวมันน่ารักอะตัวมันน่ารักนะครับผมเอาจริงนะแต่ว่าผมไม่ทำไว้แล้วผมไม่ทำแล้วกันนะครับคือถามว่ามันโหดไหมมันโหดแต่ว่า เออคือเรามีฮารายองแล้วผมว่าฮารายองน่าจะโหดกว่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะครับอ่ะ ผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวลูเซียนะครับผมถ้าใครที่จะทำก็ใช้ดาวตกนะครับห้าชิ้นนะครับแล้วก็โลกที่สวยงามห้าชิ้นนะครับผู้พิพากษาอนุบิสใช้เหมือนกันนะครับผมอีโวเลวาเทียนนะครับใช้อย่างละสี่นะครับเจ้าหญิงมาโยใช้สามเอลโลนี่ใช้สองนะครับแล้วก็แพ็กการ์ดสุ่ม อีโว นะครับมี อีโวเกต้า โอ้โหมีโอกาสได้เกต้าด้วย นี่เลยโอ้โหดูดูดูนะครับผมเดี๋ยวนะ ไว้เลนมึงมาทำไมก่อน นะครับผมโอเคก็ใช้อย่างละสองนะครับมีโอกาสสุ่มเนาะแล้วก็แพ็กการ์ดธรรมดานะครับใช้อย่างละหนึ่งนะครับก็จะมีอ่าเอลิเซ่นะครับมีเมียนนะครับมาริจูน่านะครับดาร์กเทที่รู้เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะ แล้วก็มีแสงตำนานนะครับมาขายก็ข้ามไปไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็น ว่าแต่การ์ดตำนานมันเท่มากเลยอ่ะการ์ดตำนานมันแบบ ประตูแห่งดวงดาวปะเนี่ยใช่แน่นอน เออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเปลี่ยน skin หรือเปล่านะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรเนาะโอเคอันนี้ข้ามไปไม่มีอะไรอ่า ไปดูก่อนนะครับ skin skin นะ อ่า skin skin เข้าที่ item นะครับผมอ่าโอเค เข้าไปสมุดอัญมณีชุดแต่งกาย อ๋อไม่เปลี่ยน skin ด้วย โอเคเลย คือมันเป็น มันเป็นอัญมณี skin เฉยๆอ่ะคือถ้าเกิดว่าใส่ไปก็คือจะเป็นอนุบิสสีฟ้าคือไม่ได้แปลงร่างเป็นเอ่อเป็นหมาน้อยนะไม่ได้แปลงร่างเป็นหมาน้อยแบบนี้นะครับไม่ได้แปลงร่างนะอ่าไม่ได้แปลงร่างนะครับผมก็คือใส่แล้วแค่เป็น skin อนุบิสสีฟ้านะครับแล้วก็เอโรนี่ก็ก็ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผมก็คือจริงๆใช้ไม่ใช้ก็ได้นะแต่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็ skin มันก็สวยนะอ่าโอเคอันนี้ช่างมันนะครับอันนี้ของเก่านะครับอ่ะ เรามาดูสิ่งที่เกมมันต้องการให้เรามาดู <laughs> ก็คือแพ็กเกจนะครับอันนี้ก็ข้ามไปไม่มีอะไรนะครับมีแพ็กเกจพิเศษนะครับ ซื้อได้ หนึ่งหมื่น ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ถือว่าถูกมากนะครับก็คือมีตัวละครตามนี้เลยนะครับตามที่เห็นเลยไม่มีก็คือเลือกเลือกได้เลยอ่ะเลือกได้ตามนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งสายวิกนะครับตัวแรกน่าจะเป็นสายวิกนะครับแพ็คแรกนะครับผมจำนวนจำกัดสายวิกส่วนแพ็คที่สองนะครับ ก็เป็นสายล้มนะครับสายล้มโอเคตามนั้นอ่ะก็ตามนั้นนะครับถ้าเดี๋ยวแล้วอนุบิสอ่ะถ้าใครมันจะไปสุ่มวะอนุบิสมาปิดในเนี้ยคือหมื่นเพชรนะครับปิดชัวร์ๆนะครับเพราะว่ามันเลือกได้เลยนะครับ อีโวอนุบิสอ่าผู้พิพากษาอนุบิสนะครับแล้วก็ นี่ฮะแพ็กเกจนะครับผม Evo Anubis นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็อันนี้กล่องแบบเลือกแสงแห่งตำนานนะครับ เอ่อก็แสงแห่งตำนานไอตัวที่มันมากลับมาให้ทำนั่นแหละว่าไม่มีอะไรนะครับสามเก้าเก้านะครับผม แหมช่วงนี้ลดกระจายอ่ะ แสงแห่งตำนานนะครับผมผู้พิทักษ์แห่งผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ดวงดาวนะครับผมเอโรนี่นะฮะกะสามเก้าเก้านะครับแล้วก็เนี่ยฮะ monster นะครับผมชาร์จโล่นะครับสามเก้าเก้านะครับอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามเก้าเก้าแล้วก็นี่ฮะ ห้าพัน ห้าพัน เพชรครับผมก็จะได้อ่า สามเหลี่ยม อห้า นะครับ ของอันนี้มันใช้ได้เฉพาะเอโลนี่นะอ่าใช้ได้เฉพาะเอโลนี่นะครับผมแล้วก็ สี่เหลี่ยม อเจ็ด นะครับใช่ไหมอ๋อสามเหลี่ยม อเจ็ด สี่เหลี่ยม อห้า นะครับ ห้าพัน เพชรเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันขายหมดเหรอวะ สามเหลี่ยม อเก้า อ่ะสามเก้าเก้าเฮ้ยหมดโคตรไวเลย นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็มีแสงตามนี้เลยนะครับสามเก้าเก้านะครับแล้วก็ อ่าอันนี้นะครับ ตามนั้นแหละสามเก้าเก้านะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เอ้ โอเค ก็มาในรูปแบบของ เมกาแจ็คพอตนะครับอันนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับผมเอาไว้ผมค่อยเอาตัวตัวอื่นมาทำแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะผมจะรับประกันว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับแต่ว่าอ่าผมจะไม่ใช้ตัวหลักทำเพราะว่าตัวตัวหลักเนี่ยผมต้องการเก็บเพชรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ไปดูกันนะครับผมอ่ะ อ่า โอเคอันนี้ใบส่งใบทองได้ก็ไม่มีอะไรนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเอลโลนี่นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมไปเล่นมารอบนึงแล้วก็ผมว่าเอลโลนี่ธรรมดาโหดกว่านะครับเอลเอลโลนี่ตัวเก่าเนี่ย น่าจะโหดกว่าเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมลองไปลองเล่นดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผมสวมจี้เครื่องรางผมผมลองใช้อยู่ประมาณนี้แหละก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันนะฮะ เอาละ ช่วงนี้เอลโลนี่น่าจะเต็มเซิร์ฟเค้กโอเค สวย นี่เขาถึงขนาดไม่ใส่หมวกมาเลยเหรอ เขามั่นใจอะไรขนาดนั้นวะ ฮึบ โอเคสวยงามอันนี้คือผมติดเบิ้ลอยู่นะฮะ ฮึบ ฮึบนี่เห็นไหมอันนี้คือติดตั้งแล้วนะครับอ่าแล้วผมเลือกไปยังหัวมุมนะฮะเพื่อมาติดตั้งอีกรอบนึง โอเค ฮึบ ฮึบนี่ เคลื่อนที่ไปในแถวนะฮะ ฮึบอื้อหือเคลื่อนที่ไปยัง ป๊าบ อืมผม ผมกลัวผมทอยพลาดว่ะ ห้าปะ นั่นไงกูกะแล้วเชียว ฮึบ โอ้กลับเมืองด้วย โอเค ผมว่า ผมก็ไม่รู้จะสร้างตรงไหนเหมือนกันอ่ะผมสร้างตรงนี้แล้วกันเรียก โอ้โหมันปาระเบิดใส่เมืองกูอีกแล้ว อืม โอ้โห skill ไม่ออกตายแล้วกู แต่แค่นี้ก็แค่นี้ก็ก็มีโอกาสชนะที่สูงมากเลยนะครับผม มา โอ้เขาใช้ลูกบาศก์ตัวนี้ด้วย อย่าลืมไปมันใช้ลูกบาศก์ฟรีกันใช่ไหม อ๋อ แต่เขาไม่มีเขาไม่มี monster ไม่มี monster ก็เล่นยากครับ เอาเลยเต็มที่ นี่ไงปาระเบิดกลับครับผม ปามาปากลับไม่โกงฮะ ฮึบ สิบก็พอจริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะสิบก็ชนะแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ ฮึบ เนี่ย เนี่ย แล้ว แล้วคือรองเท้านินจามันกลับเมืองด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมไม่จบอ่ะ ก็ ก็ยังทอยต่อได้นะครับ มันเนี่ย มันเล่นง่ายนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวเอโลนี่นะครับ อย่างที่บอกครับ เอโลนี่เนี่ย หลักๆก็คือขอแค่มีแบบ monster หมัดไม่อ่าตระกูล monster ก็ ก็จบแล้วนะครับผม แต่ว่าเอาจริงๆนะครับ ถ้าเทียบระหว่างตัวอ่าผู้พิทักษ์แห่งอ่าผู้พิทักษ์ดวงดาวนะครับ กับ เอลโลนี่ธรรมดานะครับผมเอลเอลโลนี่ตัวนี้นะฮะ ผมเลือกเอลโลนี่ตัวนี้มากกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมี skill กลับเมืองนะครับ และเวลาเบิ้ลครบสามครั้งเนี่ยมันเลือกไปยังพื้นที่ไหนก็ได้อีก นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับผมผมแนะนำเล่นเอลโลนี่ธรรมดา นะครับ แต่ว่าเอลโลนี่ดวงดาวเนี่ยบอกตรงแม่งฟรีไง มันฟรี เออ แล้วแบบเนี่ยเอาไปเล่นกับจี้ตัวนี้ก็ได้ จี้ฟรี เดี๋ยวนะ เนี่ยกระเป๋าสตางค์นี่ก็ได้เนี่ย โอ้โห อันนี้ก็ได้ เออ นะครับผมก็อย่างที่บอกครับตัวเอลโลนี่นะครับ มันมันเป็นตัวละครที่มันเล่นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ ถ้าให้เทียบกับตัวละครใหม่นะครับ พวกสายวิกเนี่ยก็อาจจะสู้ยากเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซียเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ผมไปทำรอบหลังแล้วกันนะครับผมผมสัญญาว่าผมทำแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า